โอเคครับวันนี้อยู่ยังชาโคราชนะครับ
เอาแล้วครับ ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ แล้วก็ช่างชาโคราชนะครับ
ยังชาโคราชครับผมสวัสดีครับ เนี่ยวันนี้เดี๋ยว
อ่านะครับวันนี้ ช่างชาจะทำอะไรนะครับ
จะพามาปิดเปิดปิดเสียงนี่ครับฟังเสียงดู เวลาเรากดนะครับ เวลาเรากดเรียกรีโมทเห็นไหม ปกติมาเสียงมันจะมีมากดอย่างนี้มันจะมีเสียงติดใช่ไหมอันนี้ผมจะมาเปิดมาสอนวิธีเปิดแล้วก็ปิดแล้วก็วิธีใช้งานของรีโมทนะครับ
อืมวิธีใช้งานของรีโมทด้วยนะ
ถูกต้อง
อ่ะ
อ่ะ ก่อนก่อนที่เราจะทำการสตาร์ทเครื่องรถนะครับ
อ่าเรียก
เราต้องมากดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับแล้วมันจะมีเสียงติดนะครับเสียงติด นี่
แต่นี้ไม่มี
ไม่มีอันนี้คือผมทำการปิดแล้วถ้าใครอยากเปิดอยากปิดนะครับทำตามผมเลยนะครับ
ปิดไว้
ให้ อ่าอย่างสมมติเรากดตัวล่างนี้เป็นสีเขียวนะมั้ยใช่ไหมอ่า
ต้องกดเป็นเป็นกดเป็นสีแดงอ่ะ
อ่าเรากดให้ขากดค้างตัวล่างก่อนนะครับเป็นสีแดงแล้วแล้วกดปล่อยก่อนนะครับปล่อยปล่อยก่อนนะแล้วก็มากดหนึ่งปั๊บ อ่ามันจะกระพริบสองครั้งอ่าลองกดดู
อ๋อ ต้องเปิดก่อนเปิดก่อน
อ่าแล้วต้องเปิดตัวนี้แหละ ถ้าปิดมันจะใช้งานอยู่
อ๋อ
มีเสียงแล้ว
อ๋อมีเสียงอันนี้มีเสียงแล้ว
อ่าเดี๋ยวผมจะทำการปิด
อ่ะมา มามาสอนวิธีการใช้งาน
เดี๋ยวปิดก่อน
เอาปิดก่อนเนาะ
เผื่อคนอยากปิด
อ๋ออยากปิดอยาก
เห็นหลายเห็นหลายคอมเมนต์แล้ว
อยากปิดเสียงอ่านะครับ
อ่า เมื่อกี้เรากดเป็นสีเขียวนะครับเราให้กดค้างอีกทีหนึ่ง
ให้เป็นสีแดง
ให้เป็นสีแดง
อ่ะ
แล้วกดหนึ่งปั๊บ อ่ามันจะกระพริบทีหนึ่ง
อ๋อ เอาเอาง่ายๆคือกดตัวข้างล่างให้เป็นสีแดงก่อนแล้วก็ปล่อยแล้วก็กดข้างล่างเร็วๆแล้วก็กดข้างบนเร็วๆ
อ่า อ่า ให้เป็น อ่าใช่
อ๋อ
อ่ะเราลอยเปิดเป็นเขียวกันนะ
ปิดเสียงเปิดเสียงเหมือนกัน
เดี๋ยว อ่ะ
อ๋อนี่ไม่มีเสียง
ใช่
ไม่มีเสียงอ๋อ
ใช่ถ้าเรามีเสียงเราก็กด
แต่ถ้าจะเกิดเปิดเสียงปิดให้เป็นสีแดง
แบบนึงนะอ่าเรากด
อ๋อแล้วก็แล้วก็เปิดเปิดเปิดสวิตช์กุญแจให้เป็นสีเขียวเหมือนเดิม
นะมันจะมันจะกระพริบมันจะกระพริบทีที ใช่
อ๋อ อ๋อนี่นะครับมาสอนวิธีการใช้งานของรีโมท
อ่ารีโมทจะมีสองปุ่มนะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มเซตรีโมทนะครับตัวนี้เป็นล็อกปลดล็อกนะครับ
ครับผม อ๋อ
นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีแล้วก็ปิดเปิดเสียงปิดปิดเปิดเสียงได้ด้วยนะ
อ๋อ
ก็คือเวลาเราปิดเปิดเพื่อเราต้องกดตัวนี้ อ่าเห็นไหม ถ้าเป็นสีแดงมันจะปิดเสียงนะครับเวลาเรามาปุ๊บมันจะเห็นไหม เวลาเรากดรีโมทมันจะมีแต่ไฟไงแต่มันไม่กระพริบ
อ๋อถ้าเรากด
แต่ใช้งานได้นะ
กดเรียกหาตำแหน่งรถ
ใช่
ก็จะเป็นอย่างนี้
เนี่ย ใช่ มันจะมีแต่ไฟแต่ไม่มีเสียง
อ๋อมีแต่ไฟไม่มีเสียง
ใช่
นะครับแต่ถ้ากดค้างให้เป็นสีเขียว
กดค้างมาเลยกดปุ่มบนค้างนะอ่าอันนี้เราเวลาเรามาทำไอ้นี่ก็ลดปุ๊บ
เป็นสีเขียวยัง
เห็นแล้ว เห็นเรากด เห็นไหมจะมีเสียง
อ๋อ
เนี่ย
เวลาเรียกหาตำแหน่งรถถ้ากดข้างบนค้างให้เป็นสีเขียว
อืม เออ เออเราปลดล็อกเปิดเปิดเราล็อกเราปลดล็อกน่ะมันจะมีเสียงด้วยแต่ถ้าเราไม่อยากให้มีเสียงให้เรากดตัวบนค้างไว้เลย
อืม ให้เป็นสีเขียว
ให้เป็นสีแดงใช่
ให้เป็นสีแดงอ๋อ
ในเวลาเรากดใช้งานปุ๊บมันจะมีเนี่ยมันจะมีแต่ไฟแต่ไม่มีไม่มีเสียง
แล้วก็ อ๋อ มีแต่ไฟไม่มีเสียง
อ่าแต่ถ้าใครอยากปิดตัวนี้ให้ทำตามทำขั้นตอนแรกๆเนี่ยปิดตัวเสียงนี้
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันมีอยู่สองเสียงนะคือเสียงกดสตาร์ท เรียกรีโมทกับเสียง
อืม
ล็อกปลดล็อกรถเนี่ยมันจะมันจะสองอย่างมันไม่เหมือนกัน วิธีทำก็ไม่เหมือนกัน
อืมง่ายๆเนาะ
อืม
ง่ายๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าถ้าล็อกคอสองชั้นล่ะ
ง่ายง่าย มันล็อกสองชั้น
ถ้าล็อกสองชั้น ให้ปิดอย่างนี้ก่อนใช่ไหม
อืม
ไหนโอ้ทำไมไม่ได้
อ้าว ล็อกคอ
อ๋อล็อกคอเสร็จปุ๊บแล้วก็มาล็อกตรงรีโมทอีกใช่ไหม
ล็อกเออใช่
ต้องกดตัวนี้
ใช่
ค้างให้เป็นสีแดง
อืม
แล้วทีนี้ smart key ก็จะทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
แค่นั้น ล็อกเลย
ล็อกเลยอ๋อ
ใช่ทุกอย่างจะทำงานไม่ได้
อย่าอย่าอย่างงนะครับอ๋อไหนลองอธิบายใหม่อธิบาย
เอาขั้นตอนไหน
เอาทุกขั้นตอนเลย
อ่าพอมาถึงนะครับเวลาเรามาจะใช้รถนะครับเรามากดตรงนี้หนึ่งครั้งเลย
อืม
สำหรับ smart key นะครับสำหรับ
แต่ตอนนี้ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้เนาะ
smart key อ่าก็คือเราต้องเราต้องดูรีโมทนะครับถ้าปุ่มล่างเป็นสีแดงให้กดค้างเป็นเขียวนะครับ
ต้อง อ๋อ
อ่าแล้วมากดสตาร์ทหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาหมุนกุญแจหมุนตัวเตาแก๊สนะครับ
อ่า อ๋อ
ทำได้ทุกอย่างนะครับ ก็คือเวลาเรามาใช้รถอ่ะเราต้องกดสตาร์ทตัวหนึ่งทีหนึ่ง
อ๋อ
ก่อน ก่อนที่จะใช้รถทุกครั้ง
คือ คล้ายๆว่าจับสัญญาณของรีโมทด้วย จับสัญญาณ smart key
ใช่หาสัญญาณนั่นแหละ
อ๋อหาสัญญาณเรียกหาสัญญาณอ่าย้ำอีกรอบ
อ่ะมาย้ำอีกรอบนึงนะครับเวลาเรา นี่นะครับเรามากดอย่างนี้จะมีเสียงใช่ไหมนี่เนี่ยเห็นไหม คือกดที่ตัวสตาร์ทจะมีเสียงนะครับถ้าใครรำคาญหรือว่าอยากปิดหรือว่าอยากหนีออกจากบ้านหรือว่าหนีเมียออกเที่ยวอะไรเงี้ยครับไม่อยากให้มีเสียงนะครับ ให้กดนะครับ ปุ่มล่าง ค้างไว้นะครับให้เป็นสีแดงแล้วก็ปล่อยออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็กด ปึ๊บแล้วกดข้างบนเร็วๆนะครับมันจะกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ เรามาลองกดดูก่อนนะพอเปิดปุ๊บ อ่ะผมจะลองเปิดให้ดู
อ๋อมันจะไม่มีเสียง
มันจะมีใช่มันจะมีแค่ไฟมันจะมันจะดังแค่แป๊กนะครับดังแค่แป๊ก
อืมอืมอืม
แต่ถ้าใครอยากเปิดนะครับอยากเปิดนะครับให้กดค้างแบบนี้ ปุ่มล่างค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้นะให้เป็นแดงนะครับแล้วก็กด หนึ่งครั้งแล้วก็บนเร็วๆนะครับมันจะกระพริบรัวๆนะครับกระพริบรัวๆปุ๊บ
อืมแล้วก็เปิด
เปิดเปิดให้เป็นเขียวนะด้านล่างนะครับแล้วก็มากด
ก็จะมีเสียงเหมือนเดิม
ถูกต้อง
อ่ะแล้วหลักการใช้งานเช็คตำแหน่งรถปิดเสียงเปิดเสียง
ก็นี่ไง
อ๋อตำแหน่งรถนี่คือตัวบนเนาะ
ก็คือล็อกปลดล็อกรถ
อ๋อ
อืม
อันนี้เรียกหาตำแหน่งรถ
ใช่ ตัวนี้คือ
อัน อันนี้คือล็อกรถล็อก smart key
ตัวนี้ไม่ได้ อืมล็อก smart key กับไว้เซตรีโมทเพิ่มเพิ่มคือรถคันนึงนะมันจะมีได้ทั้งหมดสี่อันรีโมทตัวเนี้ย
อืม
มันสามารถเพิ่มได้ถึงสี่อัน
ครับ ง่ายๆเลย
ก็เป็น Scoopy ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด ครับตัวใหม่ล่าสุด
อันนี้คือ
ตัวท็อป
อ่ะผมจะอธิบายอีกรอบนึง ถ้าเราเรียกหาตำแหน่งรถ ตัวนี้มีเสียงตอนนี้นะครับมีเสียง กดค้างให้เป็นสีแดง ทีนี้ก็จะไม่มีเสียงละเรียกหาตำแหน่งรถก็จะมีแต่ไฟละ แต่ถ้าอยากให้มีเสียง ให้กดค้างจากสีแดงให้เป็นสีเขียว อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ทีนี้ก็จะมีเสียงละ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ล็อกคอก็ได้แต่ว่าจะล็อก smart key ล็อกรีโมทด้วยไม่ให้ใครแตะต้องรถไม่ต้องแบบไม่ต้องล็อกคอก็กดนี่ค้าง
อืม อืม
ให้เป็นสีแดง
เดินหนี เออ
เนาะแล้วทีนี้ก็จะทำอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหม
เออเดินหนีก็เดินหนีก็ล็อกเหมือนกัน
เดินหนีก็ล็อกเหมือนกันเนี่ยนะครับข้างล่างเป็นสีแดงนะครับอย่าตกใจนะครับพี่ผมออกรถมาได้สองวันทำไมกดอะไรไม่ได้เลยดูรีโมทด้วยนะครับว่าปุ่มข้างล่างเป็นสีแดงไหมถ้าเป็นสีแดงให้กดค้างเป็นสีเขียว ถึงจะทำงานได้ปกติ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของช่องช่างชาโคราช
ขอบคุณมากครับผม
เอ็กซ์ ทู ใช่ไหม
นะ
อ่า X ช่องเก่าน้องไฮจะบินนะครับ
ช่องเก่าต้องแต่จะบิน
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการใช้งานของรีโมท Scoopy ตัวสองพันยี่สิบเอ็ด
สองพัน
ใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ